Toyota Vigo แตรดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับ เห็นไหมไม่ดังนะครับนี่กดตรงไม่ดังเลี้ยว เลี้ยวนะครับ เดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับดังดังเนาะ ไม่ดังแล้วนะครับ อาการนี้ตัวสไปรอนในคอแตรมันขาดนะครับ อาการนี้สไปรอนเขาเรียกสไปรอนเนาะหรือ ศัพท์ช่างเขาเรียกแพแตรนะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับว่าเปลี่ยนว่ามันทำยังไงนะครับอันดับแรกถอดพวงมาลัยครับ เปิดฝาข้างออกนะครับ มันจะมีฝาปิดนะครับไขควงงัดฝาปิดออกก่อนนะครับ แล้วมันจะมี5จีบ นะครับ5จีบ5จีบ2มุมนะครับถอด5จีบออกทั้งสองด้านนะครับ ขั้วไม่จำเป็นต้องถอดนะครับ ขั้วแบบไม่ต้องถอดก็ได้นะไม่จำเป็น เดี๋ยวขอเวลาถอดแป๊บนึงเปิดฝาออกมาเสร็จนะครับเปิดฝาแตรขึ้นมาเสร็จนะครับถอดน็อต5จีบข้างๆออกแล้วเรียบร้อยนะครับยกขึ้นมานะครับ มันจะมีสาย เอแบกนะครับสายแตรเนาะ สายเอแบกวิธีถอดนะครับไขควงแบนตัวเล็กนะครับจิ้มเข้าไปข้างบนนะครับตัวเหลืองนะครับตัวเหลืองจะเป็นที่ล็อกนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับงัดขึ้นนะครับ จิ้มเข้าไปงัดขึ้นนะครับขึ้นแล้วนะครับงัดขึ้นดึงออกนะครับ ขั้นตอนนี้คือปิดสวิตช์กุญแจนะครับอย่าเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเดี๋ยวไฟมันจะโชว์ ออกแล้วนะครับ ออกแล้วจะมีสายแตรนะครับ แตรอยู่ข้างๆเดี๋ยวงัดขึ้นนะครับ สายแตรนะครับดึงขึ้น โอ้ยยากเนาะ ต่อมาเอาฝาครอบแตรออกแล้วนะครับมีปลั๊กนี่คือปลั๊กสะพานแตรนะครับดึงออกนะครับมันจะมีปุ่มกด เห็นนะครับเนาะมีปุ่มกดนี่ครับเล็กๆกดดึงออกมานะครับ สายแบบก็แยกอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวงมาอะไรออกนะครับ ยิงเลย บล็อกเป็น19นะครับบล็อกยิง ก่อนจะถอดแล้วก็ต้องเอาเมจิ mark นะครับ เอาเมจิ mark ไว้ก่อน เผื่อเราไม่ต้องตั้งพวงมาลัยนะครับ เอาเมจิ mark พวงมาลัยไว้กับแกนนะครับ mark วงกับแกนไว้ให้มันตรงกัน ตรงแล้ววิธีเอาออก มันจะแน่นนะครับวิธีเอาออก วิธีเอาพวงมาลัยออกนะครับมันแน่นอยู่นะครับเรากำปั้นสองข้างครับ นะครับแล้วก็ดึงเลยโยกดึงฮะหลุดแล้วครับหลุดง่ายนะครับทำตอนนี้ไม่ต้องไปใช้ตัวดูดให้เสียเวลา ไม่ต้องไปซื้อมาเปิดฝาครอบพวงมาลัยออกนะครับ ตัวนี้เราที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เห็นปลั๊กไหมครับถอดปลั๊กก่อนด้านล่างมี2ปลั๊กนะครับ ไอ้เหลืองๆนี่วิธีถอดมันจะมีที่สไลด์อยู่นะครับเอามือแงะตรงนี้นะครับ แงะแล้วดึงเลย ออกง่ายนะครับ เวลาออกก็ดึงเลยมันจะมีขาล็อกอยู่แค่3ขาเอง ดึงออก หลุดแล้วไอ้นี่นะครับที่เราจะเปลี่ยนที่มันดังบ้างไม่ดังบ้างเขาเรียกสะพานแต่นะครับ มันมีพานแต่ ข้างในมันจะเป็นขดลวดสายพานนะครับหมุนไปมามันชอบขาดนะครับใช้ไปนานๆ นะครับ ของใหม่มาแล้ว ของใหม่ก็วางเข้าไปเลยครับที่เก่าเลย ล็อกง่ายๆก๊อบมันจะมีที่ล็อกอยู่นะครับ ตั้งพวงมาลัยให้ตรงนะครับข้างนอกพวงมาลัยให้ตรงอย่าเลี้ยวนะครับนี่มันจะมีที่ล็อกพวงมาลัยอยู่ เวลาใส่กลับ ใส่ปลั๊กคืนนะครับใส่ปลั๊กคืน กดเลยนะครับ นี่ก็ใส่เลย ตัวนี้มันจะเป็น มี control พวงมาลัยนะครับ ปลั๊กแกไลท์พินหน่อย เวลาใส่กลับ แล้วก็ปิดฝาครอบเลยนะครับ ฝาครอบเลย ล็อก ให้ตรงล็อกกลับ เราขันล็อกกลับ แป๊บนึง ขันฝาครอบเรียบร้อยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวล็อก มาจากโรงงานตั้งแต่จากของใหม่นะครับมันจะล็อกไว้ไม่ให้ตัวนี้หมุนนะครับ เวลาติดตั้งเสร็จนะครับ หักเลยนะครับดึงหักเลยนะครับนี่ นะครับหักเลยจะหมุนได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่พวงมาลัยสวมเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ดู mark เก่านะครับดู mark เก่า mark ไว้ ประกอบเรียบร้อยนะครับใส่ฝาครอบแต่เรียบร้อยเสียบปลั๊กเรียบร้อยลองดู นะครับ ดังแล้วนะครับ หายแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งมันจะมี A-back นะครับเรามาดูว่าไฟ A-back มันจะดับไหมนะครับ ไฟถุงลมอะไรนะครับเอา ดับเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ มันจะ control พวงมาลัยได้ไหม นะครับ control เสียง ได้นะครับ control ได้ control ได้ครับสมบูรณ์นะครับ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ถ้าใครใช้อยู่เป็นอาการนี้ก็เอาไปเป็นข้อมูลการซ่อมนะครับผม ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ